เสร็จแล้ว ห้อง ห้องแล้ว พื้น พื้นก็เรียบร้อย พื้นรอบๆ พื้นนี่ก็เสร็จ เรียพื้น รอบออกมานอกหลัง ไปด้านหลัง นี่ ด้านหลังกระเท ไปหอดหน้าห้องน้ำมา ย่างในของห้องน้ำมองนี้หาลบแดดช่วงบ่าย นั่ง คือทอดผู้สาวที่เคยเว้ากันปีก่อน อันนี้ก็เป็นห้องเก็บของ นี่ห้องเก็บของกันแล้วเสียผ้า ต่างๆ มื้อนี้ก็ลื้อ แบบลื้อลื้อ ลื้อข้างบน หลังคา ลื้อหลังคาลง มุงไหม มุงหลังคาไหม หลังคาหัวยามฝนตกอะ หัวอยู่ลบกลางเลย สันไทย สันไทยสันไทย ลื้อครับลื้อลื้อ ลื้อลื้อลื้อ